อืม เขาไม่ค่อยมีขี้ดินค่ะ มีแต่หญ้าแห้ง ก็จะทำความสะอาดง่ายค่ะ แมลงก็เยอะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย โอ้โห อืม ดอกเดียว ตรงนี้อีกหนึ่งดอก โอ้ย ธรรมดาดงนี้มันจะขึ้นเป็นพรึบ Thita มองไม่เห็นหรือเปล่า ช่วย ช่วยดูหน่อยสิคะ อืม กำลังขึ้นดอกน้อยๆ แล้วก็ตรงนู้นด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ไป หญ้าแห้งมากๆเลยค่ะ กรอบไปหมดเลยค่ะ โอ้โห แบบหมกเม็ดดีดี มองไม่เห็นเลย อืม ยุง โอ้ย แห้งแกร่งเลยค่ะ เห็ดต้องการฝน ถ้าฝนมานี่จะออกอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยสวย เก็บไม่ค่อยมันเลยค่ะ เราต้องหาป่าใหม่ค่ะ โอ้ อืม อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ เจอเห็ดอีกนิดนึง ก็พอได้กับข้าวอยู่นะคะวันนี้ อืม อย่าเข้าปากค่ะ วันนี้ต้องรีบกลับค่ะ มาแป๊บเดียวเพราะว่าจะพาน้องเหมียวไปทำหมัน ที่นี่นะคะเขา มีแมว แล้วก็ถ้าปล่อยแมวออกนอกบ้าน ทุกคนต้องทำหมันแมวค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้มีแมวจรจัด เพราะว่าแมวจรจัดบางทีก็หน้าหนาว ไม่มีบ้านจะอยู่ ก็อดอาหาร หนาว น่าสงสารเขา เขาเลยป้องกันออกกฎมาว่า ถ้าใครปล่อยแมวออกนอกบ้าน จะต้องทำหมันให้แมวค่ะ Thita ปล่อยเขาออกไปนะคะ เพราะว่า เขาเป็นแมวป่าค่ะ พันธุ์แมวป่า แมวของ Thita นะคะ ก็เลยจะต้องไปทำหมัน โอ้โหเสียงแมลง มาเป็นฝูง อืม โอ้โห ดงแมลงเลยค่ะเนี่ย เพื่อนมาเจอกลุ่มนี้ค่ะ ดูเขาอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เลยค่ะ หืม กลุ่มนี้สวยที่สุดที่เก็บดูสิคะ มันมีค่ะในป่าเนี้ยตรงเนี้ย แต่Thitaมองไม่เห็น เพราะว่าต้นหญ้ามันเยอะมาก Thitaรู้ค่ะว่ามันมี Thitaจำได้แต่ว่ามันมองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆ เท่าแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ขาแบบยาวมาก สะอาดด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงไหนอีก นี่ค่ะ นี่ ดู ดูเขาอยู่ใต้ต้นไม้แล้วThitaจะเห็นไหมเนี่ย ใต้ต้นไม้ไม่พอใต้หญ้าอีกนะคะ อืมอืมอืม อืมเห็นกันไหมคะเนี่ยอืมโอ้ย แตกอีก อืม เสียดายอ่ะ อื้อ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ เศษใบไม้ นึกว่า นึกว่าหนอน โอ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยแล้วก็ดันมาเจอ ออกจากป่าแล้วค่ะ มาเจอดงเห็ดค่ะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่มากเลย อันนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ หืม สองดอกค่ะ เก็บค่ะ เก็บ โอ้ Thita ตัดเรียบร้อย โอ้ย ว่าจะออกเลยนะคะ เหลือบเข้ามาเห็น ต้นน้อยๆ ไปค่ะ เราเดินออกจากป่ากันค่ะ ได้นิดหน่อยพอกินค่ะ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากนะคะ ร้อน โอ้ย อันนี้เห็ดอะไรคะ ทางฟินแลนด์เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่ Thita เห็นเขากินได้นะคะเนี่ย เก็บไปศึกษาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แค่นี้ละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ ฮ่า Thita ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ราสเบอร์รี่ป่า ไม่ได้เอาถุงมาใส่ นี่ อันนี้ปัดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ถาดหนึ่งค่ะ ประมาณโลครึ่งได้มั้งคะ ได้พอกินค่ะ ขายาวๆเลยค่ะ แต่ขาคนเก็บสั้นๆ พอได้ค่ะ Thita นั่งทำ <laughs> ทำไปด้วยดูเพื่อนๆไปด้วย สนุกค่ะไปเก็บมาค่ะ เอาไว้เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ลูกกับสามี เนื้อทอด เนื้อหมูทอด แล้วก็ซอสเห็ดค่ะ